ยากัญชงนั้นเป็นสายสัมพันธ์ของม้งเป็นมรดกของม้งจริงๆ
มันเป็นพืชจำเป็นสำหรับคนเผ่าม้ง
จำเป็นจะต้องมีทำพิธีกรรมต่างๆ
ถ้าเราใส่แล้วเราก็ภูมิใจว่าทุกสิ่งที่เราใส่คือเราทำเองเราไม่ได้ซื้อมา
ยากัญชงจริงๆแล้วอยู่กับม้งมาช้านานแล้วฮะ อยู่ตั้งแต่สมัยเมืองจีนเมล็ดกัญชงนี่ก็มาจากเมืองจีนคือเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นปู่ย่าเขาเนี่ยใช้ทุกอย่างเป็นผ้ายากัญชงหมดเลยฮะ
แล้วทุกคนในกลุ่มนี้จะทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันออกมาทอเป็นผ้าเป็นตัดเย็บ
ทำได้ค่ะทุกขบวนการต้องสอนให้ทุกคนทำให้ได้ค่ะต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ
ทุกคนต้องรู้
เส้นใยกัญชงเนี่ยความดีของมันก็คือใส่ได้ทุกฤดูกาลเพราะมันหน้าร้อนมันก็ไม่ร้อนหน้าหนาวมันก็ไม่หนาวมันจะเหมือนจะเป็นผ้าที่ปรับอุณหภูมิระหว่างเราเลย เราก็เอามามัดอย่างงี้ฮะเราก็เอาไปตั้งไว้ตากแดดเป็นมัด พอมันแห้งเราก็มาหักครึ่งนึง
นี่คือการหักครึ่ง
ครับนี่หักครึ่งแล้วฮะ ส่วนปลายเราก็รีดไปแล้วแต่เหลือติดช่วงล่าง เราก็จะมารีดช่วงล่างอีกทีหนึ่งให้มันหมดทั้งต้นเมื่อก่อนคนม้งที่จะแต่งงานกันนะเขาจะต้องดูว่า เดี๋ยวเอาเชื้อสายด้วยคุณแม่เนี่ยปีหนึ่งคุณแม่ทำชุดให้ดูลูกได้คนละชุดละชุดเลยนะสายนี้เขาทำเก่งเขาเอาใจใส่แล้วพวกนั้นเขาก็แต่งงานกับลูกสาว
อ๋อ นี่ใช้ได้ไหมคะจะหาสามีมงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็อันนี้ก็เริ่มจากที่ลอกออกมาใช่ไหมคะและทางนี้ก็คือที่ตำแล้ว
ใช่ใช่ ครับครับตามเสร็จแล้วก็มาต่
ค่ะ
อเสร็จก็มาปั่นมาปั่นก็จะได้อันนี้
ค่ะ
พอได้อันนี้ต้มขี้เถ้าเสร็จก็จะเอาไปซักจะได้อันนี้
อันนี้ก็คือหลังจากที่ฟอก
เลยมั่วแต่ก็ยุ่งๆเลยบอกอ่ะ
ฟอกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็มาทอใช่ไหมคะเป็นชิ้น
ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือในขณะที่เราจากโลกนี้ไปเราก็ต้องมีค่ะเส้นใยกัญชงถ้าเราไม่ทำเราไม่มีเส้นใยกัญชงในถึงในเวลาสุดท้ายเราไปถึงนรกหรือว่าสวรรค์เราจะไม่เจอมาพระบุรุษ
อันนี้ก็เป็นลายที่แบบ
ลาย
สืบทอดกันมาใช่ไหมคะไม่มีคิดเองใหม่ไม่
ไม่มีเลย
เอาเก็บ
นอกจากเราจะคิดเองแต่มันก็เป็น
ชอบแบบเดิมดีกว่าเนาะ
ใช่ ต้องเขียนแบบ เอาไปทำอะไรก็ได้แต่ถ้าจะเขียนลายของม้งจริงๆคือทำเอามาทำเป็นเสื้อผ้านี่ต้องเขียนลายอยู่
อันนี้คือลายมาตั้งแต่
แต่ไหนแต่เดิมเลย
โอ้มันเป็น message ที่เขาได้สืบทอดมาเนาะแบบสมัยก่อนคือเรารู้กันว่าแบบ พระศิวะเป็นคนให้ ต้นกัญชามาใช่ไหมแต่ในความเชื่อของม้งก็คือเจ้าแม่กวนอิมอ่ะให้กัญชงมา แล้วเหมือนกับว่าเขาก็เขียนเป็นภาษาที่แบบคือ สงครามกันแต่กี้แม่เขาเล่าให้ฟังว่าสงครามกันก็แบบ เขาจะเอาอะไรติดตัวไปมากไม่ได้พวกแบบเท็กซ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนบนกระโปรง
คือห้องนี้กันสี UV ได้ถึง 98% ค่ะ
อืม
เราก็เลยต้องใช้ห้องเพราะว่าสมัยก่อน
ออกแดด
คนเฒ่าคนแก่เขาใส่ผ้ากัญชงแล้วก็ย้อมห้อง เขาก็เลยร่างกายแข็งแรงพูดถึงว่าห้องมันก็เป็นสีประจำเผ่าของเราเหมือนกันจำเป็นต้องมีเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้ย้อมกี่รอบเหรอคะถึง
อันนี้เหรอ
ต้องย้อมหลายรอบเหรอ
อันนี้ย้อมประมาณ10กว่ารอบแล้วค่ะ
ก็เขาชอบที่มัน ไม่ค่อยมีที่ไหนแล้วก็ทำด้วย เราเองเครื่องจักรพวกนี้ก็เราทำเองอะไรพวกนี้ มาดูความยากลำบากเขายิ่งชอบใหญ่ฮะ
ไอตัว fix นี่คือด่างใช่ปะ
กดก็ด่างก็แล้วแต่ว่าสีนั้นมันจะเป็น
จะทำ
เบสเป็น
อ
แค่มันจะติดื
ม
ค่ะ
ใช้มือเลยเหรอ
ใช้มือค่ะ
โอ้
อะไรนะเอาเทียนออกใช้มือโอ้โห
โอ้ ย
พี่แนนลองปะ
ป่ะลอง
อย่าค่ะ
<laughs>
ก็อยากจะส่งเสริมให้ทำผ้าเหมือนเดิมแล้วก็ตัดเป็นชุดแฟชั่นใหม่ชุดที่ทันสมัย
ต้องรักษามันเอาไว้
ครับ นะ
ต้องหลายๆส่วน
จะได้อันต่อกันไป
ค่ะ
เสียงสะท้อนจาก ผู้ปลูกและผู้ทำ
ค่ะ
ครับ